ครับสวัสดีครับบันทึกณวันพุธที่ 4 กันยายนปีพุทธศักราช 2567 กราบเรียนขออนุญาตนะครับ มาวันนี้เราก็จะมาหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนมาบอกกล่าวเล่าถึงหรือที่มันการบอกกล่าวเล่าเรื่อง ที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับ หลวงพ่อแฉล้ม อภิลาโสนะครับหรือสมณศักดิ์ชั้นยศ นะครับ ที่พระครูพุทธรัตนาภรณ์นะครับวัดพุทธรัตนาราม บ้านรัตนะ ตำบลทับไทยอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วนะฮะที่ถือว่าเป็นพระเกจิคณาจารย์นะที่เป็นดังช้างเผือกในป่าใหญ่นะครับ เรื่องราวนะเรื่องราวในวันนี้ที่เราจะบอกกล่าวเล่าถึงนะครับก็ถือว่าเป็นตอนที่2นะครับเป็นตอนที่2นะครับถือว่าเราต่อเนื่องเชื่อมโยง นะฮะเป็นตอนที่2ในเรื่องของชาติภูมิ นะฮะ ชาติภูมิซึ่งเราจะต้องมาทำความรู้จักพื้นฐานนะทางด้านคุณวุฒิวัยวุฒิ นะครับที่ปรากฏในองค์นะหลวงพ่อแฉล้มอภิลาโส นะครับให้ได้ทำการศึกษาเรียนรู้นะฮะทำความเข้าใจกันอย่างกว้างขวาง หรืออย่างมีชั้นมีเชิงนะครับถือว่าเป็นพระเกจิคณาจารย์นะครับ ที่ หลบนะหลบตัวนะ ซ่อนเก็บงำอัมปกายเอาไว้เพิ่งว่าจะเปิดองค์กันมาอย่างที่เราทราบกันอยู่แล้วนะฮะในการจัดสร้างมงคลวัตถุหรือวัตถุมงคลที่เป็นประเภท พระพิมพ์นะฮะพระพิมพ์ก็คือพระพิมพ์ขุนแผนพิมพ์ห้าเหลี่ยมออกใหญ่ นะครับด้านหลังเรียบนะฮะฝังมงคลวัตถุ นะครับหรือวัตถุมงคลนะฮะในรุ่นรวยพันล้านซึ่งเราคงจะต้องมาพรรณนากล่าวถึงกันในภายหลัง นะครับเพราะว่าเขาสร้างกันแบบว่าของฟรีก็มีในโลกนะฮะแจกนะฮะเพื่อเป็นทานบารมี นะครับ แจกกันแบบไม่มีเงื่อนไขจำนวนการจัดสร้างคือ 1,111 องค์นะฮะหรือตองหรือ1 4ตัว 4 1 4 1 นะครับอัตราชีวประวัติที่เราจะกล่าวถึงกันในวันนี้นะครับให้ได้ทราบกันนะฮะ ก็ปรากฏว่าตามประวัตินะฮะตามประวัตินะครับ หลวงพ่อแฉล้มอภิลาโสมีนามเดิมว่าหลวงพ่อทองแฉล้มนะฮะแต่เราก็จะเรียกกันว่าแฉล้มเฉยๆนะครับเกิดอยู่ใน นะฮะครอบครัวในนามสกุลยอดรักเกิดเมื่อวันอาทิตย์ที่ 4 พฤษภาคมปีพุทธศักราช 2495 ตรงกับวันขึ้น 4 ค่ำเดือน 6 ปีมะโรงนะครับนับ ณบ้านที่ตำบลทับเสด็จอำเภอตาพระยาจังหวัดปราจีนบุรีสมัยก่อนยังเป็นปราจีนบุรีนะฮะยังไม่ได้เป็นจังหวัดสระแก้วนะครับ นะบิดา คุณพ่อเกตยอดรักมารดาคุณแม่โปรง ยอดรักนะครับ ในครอบครัวประกอบอาชีพเกษตรกรรมการทำนา เลี้ยงปศุสัตว์โดยทั่วไปพื้นเพดั้งเดิมนะฮะของครอบครัวหลวงพ่อแฉล้มอภิลาโสก็เป็นชาวจังหวัดสุรินทร์ นะแดนดินถิ่นอีสานใต้ที่ได้โยกย้ายถิ่นฐานกันมานะครับถือว่าติดตามกันมาเป็นกลุ่มใหญ่อพยพเรียกว่าอพยพ ย้ายถิ่นฐานกันมาทำมาหากินประกอบสัมมาชีพย่างอำเภอตาพระยา นะครับและอำเภอต่างๆซึ่งในสมัยนั้นก็อยู่ในการปกครองของจังหวัดปราจีนบุรี นะครับต่อมาภายหลัง นะในวันที่1ธันวาคมปีพุทธศักราช2536จึงได้ นะครับ แตกแยกแตกแขนงออกมาเป็นนะอำเภอตาพระยาของจังหวัดสระแก้วขึ้นกับการปกครองของจังหวัดสระแก้วนะครับ ปฐมภูมินะฮะปฐมภูมิของหลวงพ่อแฉล้มอภิลาโสก็ถือเป็นชาวอำเภอตาพระยาจังหวัดปราจีนบุรีเพราะได้ถือกำเนิดนะถือกำเนิดเกิดขึ้นมาที่นี่นะถือว่าเป็นลูกหลานคนตาพระยา นะครับ การอยู่หากินการประกอบวิชาชีพก็ตั้งแต่ยามเป็นเด็กเราก็น่าจะคาดเดากันได้ นะครับว่าชีวิตชนบท มีความยากจนห่างไกลความเจริญมีความ ขัด อัตคัดขัดสนกันยังไงนะฮะก็ตามภาษามีอยู่มีกินหาอยู่หากิน นะครับ ขาดความเจริญ รุ่งเรืองทางด้านการศึกษาทางด้านการสาธารณสุขต่างๆนะชีวิต ชาวชนบทก็มักจะเป็นเช่นนั้นนะฮะต่อมาบิดามารดาจึงได้นำเข้าศึกษาเล่าเรียนเมื่อถึงมีเกณฑ์ ความรู้นะครับ ก็เข้าอยู่ที่โรงเรียนประชาบาลที่ตั้งอยู่ใกล้บ้านจนกระทั่งสามารถ ศึกษาเล่าเรียนจนจบชั้น ประถมศึกษาปีที่ 4 ก็ถือว่าเป็นชั้นสูงสุดในเวลานั้นแล้วก็ไม่ได้ศึกษาต่อ ไม่ได้เข้ามาเล่าเรียนศึกษาต่อนะครับ ยังนะฮะ ยังตัวอำเภอหรือตัวจังหวัด นะครับ ก็ถือว่าก็ต้องทำมาหาอยู่หากินประกอบอาชีพ เลี้ยงตัวเลี้ยงกายนะครับตามภาษาบ้านนอกคอกนา โดยทั่วไป ผมก็ยังไม่ได้ให้เปลี่ยนภาพ นะครับก็เปลี่ยนภาพดูโดยรวมก่อน นะครับดูโดยรวมก่อนภาพประกอบ นะก็ถือว่า นะครับการจัดสร้างนะฮะเหรียญนะครับเหรียญ นะมังกรบูรพาเมืองตาพระยานะครับหรือนะฮะ เหรียญมังกรคู่จักรพรรดิเมืองตาพระยาก็ได้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี นะครับตั้งแต่วันที่4นะครับ4 สิงหาคมปีพุทธศักราช 2567 เดี๋ยวเราก็คงจะได้เห็นนะเห็นรายการเห็นรายละเอียดเห็นอะไรไป แล้วโดยลำดับนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็คงต้องว่ากันไปในตอนหน้าครั้งคราวหน้า นะครับให้ได้ทราบกันดูถือว่าเราวันนี้ นะครับมาหยิบยกนำเสนอถึงเรื่องชาติภูมิ นะฮะที่เราจะต้องศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจกันนะครับเพราะเราจะต้องอ้างอิงนะครับอ้างอิงถึงบุพการีพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ นะฮะ ให้ได้ศึกษาเรียนรู้ความเข้าใจเป็นส่วนประกอบนะครับเป็นส่วนประกอบวันนี้ก็คงจะประมาณนะฮะประมาณนี้ถือว่าเป็นช็อตสั้นๆ นะครับไม่เยินเย้อยืดยาวนะครับ ก็ถือว่าคงจะต้องขออนุญาตนะฮะขออนุญาตตัดตอนทนลงแต่เพียงเท่านี้ นะครับแล้วในครั้งคราวหน้าเราจะมาพบเจอกันด้วยเรื่องใดสาระที่เป็นประโยชน์อันใดให้ศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจกันอย่างกว้างขวางหรืออย่างมีชั้นมีเชิงนะมีโดยไปโดยลำดับก็ขอให้ได้ติดตามกันนะครับสุดท้ายนี้คงต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ